หลังจากออกจากสนามบินผ่านตมใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็รับรถแล้วก็ขับมาประมาณหนึ่งชั่วโมง เป็นอะไรที่อืดจนสิง่วงพุ่นละ เพราะว่าเขาให้ขับแค่หกสิบ เจ็ดสิบ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย มันก็เลยช้าหน่อย แต่ก็ฝึกให้ใจเย็น ว่ารถมีแต่ตะเอ้อแตะแอะครับ พุ่นคันน้อยๆทีนี้เราก็มาถึงปราสาทนาโกย่า นี้ไม้กำลังเปลี่ยนสี เอาเด็กน้อยไปไสหมด